แต่ว่าเวลานั้นรอหนึ่งสวรรคตแล้ว
อ๋อที่ตอนเข้ามานี่พ่อตายไปแล้ว
พ่อตายไปแล้ว แต่ว่าเป็นเณรอยู่พอแสดงผ้าขาดเอวเขาก็รู้เลย ว่าเป็นลูกรอหนึ่งแต่ใครก็ไม่รับว่าเป็นเจ้าใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเจ้าเอาไปเลี้ยง เขาไม่รับว่าเป็นเจ้าแต่เจ้าสงเคราะห์เพราะมันรับไม่ได้มันไม่เป็นผลชาติใช่ไหม
ครับครับ
ก็ต่อ มาก็บวชพระกับเรียนจบพระไตรปิฎก
โอ้
พระไตรปิฎกแตกฉานมาไม่จบอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานปี คือจบพระไตรปิฎกอย่างเดียวมันยังโง่บัดซบอยู่คนน่ะ เสือกระดาษ แต่ว่าไม่จบพระไตรปิฎกอย่างเดียวเป็นไปสมิทายานแตกฉานมากเวลานั้นรอสี่ก็บวช ก็โต้กันกับรอสี่ที่ชอบใจรอสี่ก็ทราบว่าเป็นเจ้า จึงว่าถือเป็นกันเอง ต่อมาเมื่อรอสี่บวชแล้วก็สึกออกมาเป็นกษัตริย์รอสี่ก็ตั้งให้หลวงพ่อโต เป็นพระราชาณชั้นสามัญ และนิมนต์เข้ามาเทศในวังเรื่อยๆ เทศไปเทศมาก็ผลสุดชอบใจก็ตั้งเป็นพระราชานะเลื่อนเป็นชั้นเทพไปเลย
อ๋อจะได้ไม่ได้อยู่ที่ ภาษาคนแตกต่าง
ก็สิใช่ เลื่อนเป็นเทศหน่อยเดียวไม่ช้าก็เลื่อนเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์โต โตไม่ใช่เล็ก ก็มีเรื่องที่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆกับเราสี่
ครับ
ก็คอกันนี่ก็ตั้งแต่เป็นพระนี่นะ
สู้
เข้าไปเทศในวังอีกเขาหนึ่งเทศยังไงก็ไม่รู้ไปเทศเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาของไอ้คนสมัยก่อน ไอ้คนสมัยพระพุทธเจ้าสมัยโน้นนะ
ครับครับ
เอาไอ้พี่เอาน้องเป็นเมียตอนนี้ว่าไปว่ามาเนี่ยนะ เกิดขึ้นมาก็ลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันไอ้พี่ชายก็เอาน้องมาเป็นเมีย ไอ้ไปมามันก็หลดมันก็ลามมาถึงก็ไอ้กษัตริย์ สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยถึงกรุงเทพรอสี่โกรธ สั่งถอดจากสมเด็จ
อ๋ออันนี้เองที่หมายบอก
อันนี้สั่งถอดเลย ถอดจะเนี่ยถอดก็ไม่เป็นไร ถอดยังไม่พอขับออกนอกประเทศอีก
โอ้โห
ห้ามอยู่ในขอบขัณฑสีมา ไปไง ถ้าเป็นอย่างคุณ ราชพรหมยานก็ตายหาไปแล้วนะ ไม่รู้จะไปทางไหนมา ท่านก็ลุกมาขับก็ไป เมื่อบ้านเขาไม่อยู่เราก็ไม่ต้องอยู่อยู่บ้านของเรา นะโอ้ยเบง ไม่ใช่ย่อท้อเถียงกัน คอดังคอแดงโกรธกันแล้วนี่
อ๋อ
โกรธกันแล้วมาไล่ก็ไปนอนในโบสถ์พระแก้ว